กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ กองทุนการออมแห่งชาติ เป็นกองทุน ที่สำคัญ ที่ทำให้การออม เพื่อการบำนาญ ของประชาชน ครอบคลุมไปทุก ภาคส่วน แต่เดิมการออม เพื่อจะได้บำนาญในยาม ชราภาพนั้น ก็เฉพาะ ที่อยู่ในระบบ การจ้างงาน ที่เป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ที่มีกองทุนบำเหน็จบำนาญ หรือที่ได้รับบำนาญ ถ้าหากว่าเลือกจะได้รับบำนาญ ตามหลักเกณฑ์เดิม ผู้ที่อยู่ใน กองทุนประกันสังคม นอกเหนือจากนั้น ไม่มีโอกาส ที่จะดำเนินการออม ที่มีรัฐ เข้าร่วมสมทบ และได้บำนาญในยามชราภาพ ด้วยเหตุนี้เองกองทุน การออมแห่งชาติจึงได้เติมช่องว่างดังกล่าว ด้วยเป้าหมายที่จะทำให้ ประชาชนทุกคน มีการออม รัฐเข้าสมทบ และได้บำนาญ ในวัยชราภาพ ความสำคัญของเรื่องนี้จึงอยู่ที่ว่า ทำอย่างไร ที่จะให้จำนวน ประชากร ที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบ นี้ได้เข้ามาอยู่ในระบบ เพื่อจะได้บรรลุเป้าหมายที่แท้จริง ของการที่จะให้การออม ที่มีรัฐสมทบและได้บำนาญ ครอบคลุมไปถึงทุกคน ที่อยู่ในประเทศ จากสถิติ ที่อาจจะเป็นการประเมิน โดยประมาณ ผู้ที่อยู่ในข่ายที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุน การออมแห่งชาติ มีประมาณ 20 กว่าล้านคน บางสำนัก ก็บอกว่า 27 ล้านคน บางสำนักก็บอกว่า 24 ล้านคน แต่ในปี 2565 ตามรายงานนี้สมาชิกมีจำนวน 2,500,000 คน ผมเข้าใจว่าเป้าหมายของกองทุนคงพยายามที่จะขยับให้ไปถึง 10 ล้านคน ซึ่งอาจจะประมาณครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งของจำนวน ประชากรทั้งหมดที่มีโอกาสมาเข้ากองทุนนี้ได้เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในกองทุนอื่น ที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากเรียนฝาก ไว้ว่า คงจำเป็นจะต้องเร่ง การเพิ่มจำนวนของสมาชิก ให้มากกว่านี้และเร็วกว่านี้ ผมสังเกตดูในปี 2561 ถึง 2562 ท่านเพิ่มได้มาก 2566 มีสมาชิก จำนวน 630,000 คน แต่ 2562 นี่มีจำนวนถึง 2,300,000 คน แสดงว่าในอดีตท่านมี ศักยภาพและความสามารถในการที่จะเพิ่มจำนวนสมาชิกได้อย่างก้าวกระโดดอยู่แล้ว จึงฝากว่า ทำอย่างไรจะได้ ทำให้ศักยภาพ และความสามารถเหล่านั้น ผลักดันให้มีสมาชิก เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้ครอบคลุม จำนวนประชากร ให้มากขึ้นที่จะได้มีระบบการออม ที่จ่ายเงินสะสมแล้วรัฐ จ่ายเงินสมทบ เพื่อจะได้ เงินบำนาญในยามชรา ซึ่งก้าวเข้าไปสู่ประเด็นถัดมาก็คือว่าการที่จะได้รับบำนาญในยามชรานั้น ก็จะต้องได้รับ เงิน จากจำนวนเงินสะสมเงินสมทบบวกผลตอบแทนจากการลงทุน เพราะฉะนั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มีการบริหารการลงทุน ให้มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายเงิน ให้กับสมาชิก ได้รับบำนาญในยามชราภาพ ซึ่งการดำเนินการเช่นนี้ ก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีกองทุน ยิ่งขนาดใหญ่ก็ยิ่งดี เพราะกองทุนขนาดใหญ่นั้นสามารถที่บริหารจัดการ ได้ดีกว่ากองทุนขนาดเล็ก และกองทุนขนาดใหญ่นั้นมีได้ ก็ต่อเมื่อมีจำนวนสมาชิกมากขึ้นจึงเกี่ยวพัน ไปกับ ข้อแรกที่ได้กล่าวไว้ และเมื่อมีจำนวน เงินกองทุนมากแล้ว การบริหารจัดการกองทุนก็สามารถที่จะดำเนินการ โดยมีนโยบายที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ได้ โดยในสถานการณ์ที่ ปกติที่ไม่ต้องระมัดระวังมาก ก็อาจจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูง ระดับหนึ่ง และสินทรัพย์ที่มีความ เสี่ยง อีกระดับหนึ่ง ไอ้ระดับหนึ่งที่ว่านี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เช่นในระดับ ปกติก็อาจจะเป็น 70-30 ระดับที่เสี่ยงขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น 80-20 เสี่ยงมากก็อาจในช่วงไหนที่เสี่ยงมากก็อาจจะลงทุนมั่นคงสูงถึง 90 ก็แล้วแต่คณะกรรมการกองทุน จะได้พิจารณา แต่ต้องคำนึงถึงเป้าหมายสุดท้ายว่าในที่สุดแล้วสมาชิก เมื่อ เข้าสู่วัยเกษียณที่จะได้รับบำนาญแล้ว เขาได้รับครบถ้วน ตามที่ได้ คำนวณไว้ ว่ามีผลตอบแทนจากการลงทุนเท่าไหร่ มีเงินที่จ่าย ไปแล้วเท่าไหร่ รวมกัน แล้วก็ถ้าหากว่าในอนาคตท่านสามารถระดมสมาชิกได้มากดังที่ได้กล่าวแล้ว กองทุนไม่สามารถบริหารเองได้ ก็อาจจะมอบหมายการบริหารส่วนหนึ่งให้กับบริษัทจัดการการลงทุน ได้บริหาร แทน โดยท่านมีตัวชี้วัดที่ชัดเจน แล้วก็มีการแข่งขัน จากบริษัทจัดการลงทุนต่างๆเพื่อมานำเสนอว่า ถ้าหากว่าบริษัทจัดการการลงทุนเหล่านั้นได้มาบริหารแล้วจะมีผลตอบแทนเท่าไหร่ มากกว่าผลตอบแทนที่คณะกรรมการ ได้คาดหมายไว้หรือไม่ ก็จะทำให้การลงทุนนั้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็ในขณะเดียวกัน ก็จะได้มีการแข่งขันกันระหว่าง การบริหารของกองทุนเองกับการบริหารที่ได้มอบหมายให้บริษัทจัดการการลงทุนได้บริหาร ทั้งนี้และทั้งนั้น เพื่อที่จะว่าก้าวไปสู่เป้าหมาย2ประการประการแรกก็คือว่าสมาชิก ครอบคลุมทุกคนในประเทศนี้หรือเกือบทุกคนมีโอกาสได้ออม และได้รับบำนาญ ตามโครงการ ของกองทุนการออมแห่งชาติและ2เมื่อเข้าเป็นสมาชิกแล้วได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน เพียงพอตามที่ได้ คาดการไว้ในการเข้า เป็นสมาชิก เท่าที่ผ่านมากองทุนก็ได้ดำเนินการด้วยดีมาตลอดผมขอ ชื่นชมในความพยายามที่ผ่านมา และให้กำลังใจว่า พยายามที่จะดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายทั้งสองประการที่ผมได้กล่าวแล้วขอบพระคุณท่านประธานครับ